ดุเพลิน ไม่ตรงอาจารย์เดี๋ยวผมอาจจะผิดเอาใหม่นะครับ ดุบ4 16ดุบ4ดุบไม่ใช่4คูณ0นะฮะต้องใช้คำว่าดุบ4 0แปลว่า2คูณวงเล็บ4คูณ0 0 0ดุบ4 0 7ตรงกลางยกกำลัง2หัวท้ายคูณ2 28 56แล้วเลื่อนมาดุบ07 07เป็น00ผมผิด49อาจารย์ถูกฮะ จบตอบ ไม่มีทศนับว่าเป็นวาสนา ผ่าน ขอบคุณมากครับ อีกทีหนึ่ง7 0 8อีกครั้งหนึ่งฮะ0นี่เป็นตัวหอกแหกตาดีฮะ อาจารย์เตรียมได้เลยนะ ข้อสอบจะต้องใส่ศูนย์เพื่อหลอกเด็ก ถามว่าทำไมฮะ เวลาเราวัดผลเด็กเนี่ยเราไม่ได้วัดความรู้อย่างเดียวเราวัดสมองจำเข้าใจวิเคราะห์สังเคราะห์ อาจารย์ผมออกข้อสอบได้ถึงขั้นสังเคราะห์ฮะผมฝึกมาฮะผมมีอาจารย์ดีฮะ จบก็คือ คนเราต้องมีครูที่ดีด้วยฮะ ถ้าครูไม่ดีมันก็แย่เนาะ มันก็ไม่รอด มีคนตอบมาแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้น4ตัวฮะ4คนตอบมาแล้วนะฮะ4 9 5 6 6 4ตรงไหมครับ ตรงไหมครับ อาจารย์ธนาอาจารย์เฉลยวิธีการหา6 7 8โอเคได้ เฉลยวิธีหาตัวบน ก๊อปมา โอเคอ่ะไปด้วยกันนะครับ ดุบ4ดุบ6ตอบ3 9ดุบ6 7 7 6 42อันนี้ยากหน่อย ตัวเลขเยอะตัวเลขเยอะเปลี่ยนเป็นวินคิวลัมก็ได้นะฮะแต่อย่าเพิ่งเด็กเลยฮะ เอาไว้ประกวดประขันนะฮะ ไว้ประกวดประขัน ผมต้องชมทางโรงเรียนใต้ๆฮะ โรงเรียนอะไรเนาะดังมากๆท่านพระแสงเรียนนะโอ้โห เข้ามาเตรียม ไม่เคยติดสหนฮะติดจนได้แล้วไปโอลิมปิกตอนนี้เรียนอยู่ที่ฮาร์วาร์ดฮะ แสดงว่าเชื้อช้างเผือกในป่าเยอะฮะ ในป่าแต่ไม่ได้ถูกฝึกมาเป็นช้าง ที่ใช้งานอย่างนั้นไม่ใช่ภาษาแบบชาวบ้านเลยนะ ดุบ6ดุบ6 7 8นี่ตรงกลางจำได้เมื่อกี้ที่อาจารย์จำได้เนี่ย6 8 48 96 49ได้เท่าไหร่ฮะ1 4 7 7 4 1 4 7ดุบ78 56 56คูณ2ใช่ไหมฮะ2 1 1นี่ยากยากมีหน้าอาจารย์ถาม ดุบ6 14แล้วอาจารย์ก็มอง เวทคณิตต้องใช้บรรทัดให้น้อยที่สุด ผมถูกไหมเนี่ยมีคนแชทมาแล้ว อยากให้ไปด้วยกันนะฮะ เอ๊ะผมผิดเหรอฮะ ลงท้ายด้วย4ลงท้ายด้วย8เอ๊ะผมผิดเหรอฮะ เดี๋ยวเอาใหม่นะเอาใหม่นะผมผิดหรือเปล่า